สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะ OTAKULIO นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่ากราฟิก แล้วก็ gameplay ต่างๆ เนาะไม่ได้ละเอียดมาก เอาตั้งแต่เริ่มต้นเลย gameplay เออเป็นตั้งห้าสิบก่อนอันนี้อันนี้ อันนี้แน่เลย เออ นี่ แล้วมันโยก โยก โยกตามการเดินเนี่ย เออ ถ้าใครไม่ชอบก็ปิดไปเลย ปิดนะ คือผมไม่ชอบ ก็เลยปิดไว้ อันนี้สายไม่สายกลัวความมืดสักเจ็ดสิบนะ เพราะว่าห้าสิบมันก็มืดอยู่ถ้าสายลุยผีนะ <laughs> ลุยพี่นะ เอาล่ะ มาที่พระเอกของเราเลย Pixelation เป็น small เพราะถ้าตับเพราะแบบ medium หรือว่า default อ่ะ มันจะเป็นอย่างซี่ จะมองอะไรไม่เห็นเลย ภาพจะแตกแบบเอียงนี้ ประมาณนี้ เพราะงั้นแนะนำ small ภาพมันจะคมขึ้นเล็กน้อยไม่คมมาก แต่ก็คมอยู่ เออ อะไรประมาณนี้ แนะนำให้ปรับประมาณนี้นะครับ ที่เหลือเอาไปเล่นเอง <laughs> เพราะเล่นคนเดียวไม่ไหวนะจ๊ะ กลัวผีต้องมีเพื่อนลุยด้วย บ๊ายบาย ขอบคุณครับ เข้าใจนะ